คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ หลังจากทีมสาวไทยเอาชนะแคนาดา สามต่อศูนย์เซตในรายการเนชั่นลีก เราแปลมาให้รับชมกันบางส่วนนะครับ ช่องใหม่เพิ่งทำอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปที่คอมเมนต์แรกกันเลย คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ฉันดูเกมสดที่นี่ ฉันกำลังกินอาหารอยู่ ฉันพูดได้เลยว่าเกมการป้องกันของประเทศไทย เป็นระดับโลกจริงๆ ความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รักทีมไทยจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ข้อดีของผู้เล่นไทยคือ ที่นี่มีสภาพอากาศเดียวกันกับไทย โชคดีประเทศไทย เราสนับสนุนคุณจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า รักทีมไทย จากติมอร์เลสเต คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทำได้ดีมาก ผมภูมิใจในทีมไทยมาก บางทีคุณอาจเป็นทีมที่ดีที่สุดในเอเชียในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถ้าหากไทยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้นั่นก็ใช่เลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แท้จริงแล้ว ญี่ปุ่นคือทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย ทั้งทีมวอลเลย์บอลชายและหญิง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แคนาดาแจกคะแนนให้ไทยหลายแต้ม พิมพิชยาคือผู้เล่นที่นิ่งที่สุดของทีมไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ความภาคภูมิใจของเอเชีย น่าอัศจรรย์มาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เกมจะดำเนินต่อไปนานแค่ไหนหากนี่คือญี่ปุ่นกับไทย ความเหนียวแน่นดีเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทีมไหนก็ได้ ไทยก็พร้อมเจอทุกทีมสยามเมืองยิ้ม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันชอบดูพรพันธ์เป็นเซตเตอร์ เธอสร้างความแตกต่างได้จริงๆ ยังไงก็ยินดีด้วยนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แคนาดาป้องกันได้ดีมาก ถ้าไม่เสิร์ฟเสียแต้มเอง คงจะได้ หนึ่งถึงสอง เซตจากไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยใช้ตัวเซตเตอร์สำรองถึง สอง เซตครึ่ง และในตอนนี้พวกเขากลายเป็นผู้เล่นที่น่ากลัว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แคนาดาเป็นทีมที่มักทำแต้มไล่ได้ทันคู่ต่อสู้ แต่ในท้ายที่สุดเกมนี้ก็ทำผิดพลาดมากมาย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันต้องการความยุติธรรม เหตุใดในการ challenge กล้องและวิดีโอในฟิลิปปินส์จึงคุณภาพต่ำมาก นี่คือระดับเนชั่นลีกจริงหรือ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เล่นดี สวยงามจับใจ ฉันรักทีมไทยมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เซตเตอร์ของไทยอีกคนก็ทำได้ดีเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ต้องส่งพรพันธ์มาเพื่อปิดการแข่งขัน เพราะแคนาดาเป็นทีมไม่สามารถประมาทได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ชาวอาเซียนภาคภูมิใจในทีมหญิงไทย หวังว่าฝีมือไม่ถดถอย และสู้ด้วยจิตวิญญาณของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ดูการเล่นทั้งเกมแล้ว รู้สึกประทับใจกับเกมรับของไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันรักประเทศไทย พวกเขาเล่นได้ดี จากจีน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แคนาดาทำผิดพลาดมากมาย พวกเขาทั้งหมดมีโอกาสทำคะแนนได้ทัน และขึ้นนำ แต่พวกเขาก็ทำมันพังไปหมดแล้ว ยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยจะชนะในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ขอให้โชคดีจากโปแลนด์ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแปลมาให้รับชมกันอีก ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม